เหมือนจะถึงแล้วนะทุกคน จุดที่เป็นบ้านของตัวประหลาด เพราะว่าเดินมาได้พักนึงใหญ่ๆแล้วอะ เฮ้ย ใช่ตัวประหลาดปะวะ ใช่ประหลาดตัวประหลาดใช่ใช่มึงไหมเนี่ยใช่เจ้าไหม
จะมาช่วยข้าเหรอ
จะมาดูว่ามึงเป็นไงบ้างถือให้จะลงไปข้างล่าง โอ้ยทุกคนมันใส่สร้อยไว้อยู่เดี๋ยววะ มันใส่สร้อยไว้อยู่นะ
ข้าไม่ให้ อย่าออกไป
เนี่ยสร้อยที่มันบอกมันใส่แล้วมันทำให้สีผมมันเปลี่ยน แต่จริงนะทุกคนสีมันแบบ ผมมันดูแบบสะอาดขึ้นอะ ทำให้แบบว่าสว่างไสวมากขึ้นนะทุกคน
มันทำให้ข้ารู้สึกมีพลัง
เป็นเอามากก็คิด เป็นเอามาพงไม้ทุกคนพงไม้ก็กว้างมากนะ ไปไปเป็นอาม่าก็เอามาตรงมาตาทุกคน เฮ้ยอะไร มึงจะบ้ากูนะเฮียมีดดิ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผมกับผมสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยผมแฝดใหญ่นะครับทุกคน
ครับผมกิตนะครับ
วันนี้ผมกับน้องชายเข้ามาในป่าเพื่อจะไปหาเจ้าตัวประหลาดทุกคนนะ ผมก็รู้สึกผิดๆเล็กน้อยทุกคนนะที่บางทีพูดกับมันแบบรุนแรงเกินไป ซึ่งผมไปเจอมันที่ระหว่างไปหาพ่อน้องต้นไม้ฝั่งพม่า ผมเจอมันระหว่างทางมันขอไปช่วยทุกคนนะมันผมเข้าใจว่าหวังดีแต่ผมกลัว หรือว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าผมไม่แน่ใจกลัวมันจะทวงบุญคุณอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งผมเคยเจอเหตุการณ์อย่างนั้นที่ผมเคยช่วยมันเอ้ยมันเคยช่วยผม แล้วมันทวงบุญคุณทุกคนนะ แบบผมไม่ชอบการทวงบุญคุณของใครทุกคนนะเรื่อง อ่าแล้วก็ วันเนี้ยผมอยากเข้าไปคุยกับมันแล้วก็ไปดูว่ามันเป็นไงบ้าง ไปดูที่อยู่ของมัน ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะเจอหรือไม่เจอ และผมไม่รู้ว่าจะจะมันจะอยู่ที่เดิมหรือเปล่า แต่จะขอลองไปดูก่อนที่ผมเคยเจอมันที่มีขอนไม้ ต่อไม้อ่ะต้นไม้ล้มมาพาดเป็นสะพานนะทุกคนนะ โอเคพี่ๆไม่เสียเวลาทุกคนนะเดี๋ยวเดินทางกันดีกว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เราสองคนทีทุกคนแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด วี สอง ให้ผมด้วยทุกคนนะไป เฮ้ยพี่ครับตอนนี้ฝนก็ตกปรอยๆทุกคนนะ จะบอกว่าการเดินป่าฝนตกก็อันตรายแบบทุกคนเรื่องความ อ่าลื่นเรื่องเรื่องของเรื่องของอ่าอะไรนะพวกไข้หวัดต่างๆ การเป็นหวัด พวกไข้ นะต้องระวังอย่างมากเลย แล้วก็สำคัญเรื่องของพวกสัตว์มีพิษสัตว์เลื้อยคลาน ตามพื้นก็ต้องระวังเช่นกันทุกคน ช่วงนี้ฝนตกเกือบทุกวันนะไม่รู้เป็นเพราะอะไร อาจเป็นเพราะว่า เข้าช่วงหน้าฝนอยู่หรือเปล่า ยังไม่หมดหน้าฝนหรือเปล่า น้องชายผมก็มาเป็นครั้งแรกแค่ภารกิจมาหาตัวประหลาดที่บ้านมาเลยที่ที่อยู่มาเลยอะ
ใช่
ชวนน้องชายผมมาเป็นครั้งแรกอะ ที่มาหาตัวประหลาดถึงบ้านเลยถึงที่อยู่มันเลย
เหนื่อยเหรอ
ยังยังไม่ถึง เหนื่อยเหรอเหนื่อยยัง
ยังยัง
เดินมาไกลพอสมควรนะ ก็ถึงก็เอาหอบเหมือนกันนะเลยเอาเรื่องเหมือนกันนะ
อืม ใช่
แต่ไหวใช่ปะ
ไหว
ชิล
ชิล
ถึงหน้าคนชิล โอเคทุกคนเฮ้ย ต้นไม้มันสั่นๆเมื่อกี้ เฮ้ยทุกคนมันจะถึงนะทุกคน ใช่ใช่ จำท่านไม่ได้ทุกคน เหมือนจะถึงนะทุกคน จุดจะเป็นบ้านของตัวประหลาดเพราะว่าเดินมาได้พักนึงใหญ่ๆแล้วอะ ที่ตรงไหนถึงกิจ ระวังลื่นนะ มีตะไคร่เยอะมากหินนะ ใช่ใช่ทุกคนถึงแล้วนี่ไง จำไม่ได้ทุกคนเป็นพื้นที่ประมาณนี้ที่มีหินเหมือนหน้าผา ข้างล่างมีเป็นข้างล่างนี้จะเป็นที่อยู่มันทุกคน เมื่อกี้ได้ยินเสียงแปลกๆเมื่อกี้
อืมอืม
ได้ยินเสียงแปลกๆเมื่อกี้
ได้ยินไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
ทุกคน นี่ไงตัวประหลาด มันมึงอังกฤษมึงสังเกตอะไรดีๆดิมึงเคยเจอตัวประหลาดใช่ปะ
เฮ้ย
ผมมันเปลี่ยนไปทุกคน เฮ้ย ใช่ตัวประหลาดปะวะ ใช่ตัวประหลาดใช่มึงไหมเนี่ยใช่เจ้าไหม ทำไมผมเป็นงั้นน่ะ มันมันเปลี่ยนที่เองเหรอ
แต่ข้าใส่สร้อยแต่นี้มันจะกลายเป็นแบบนี้เลยเออ
มันบอกว่าตั้งแต่ใส่สร้อยเส้นนั้นมันทำให้การเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ใช่เหรอ ไหนมึงบอกว่ามีประโยชน์กับมึงไงเอ้ยมันมีผลดีกับมึงไง
มันเกิดอะไรขึ้น ผมฆ่าไม่เหมือนเดิม
อ่ะอย่าบอกว่าเพิ่งรู้ตัว
เพิ่งเพิ่งเป็นเหรอเพิ่งเป็นเหรอ
ข้าใส่มันแล้วผมฆ่าเขาเป็นสีนี้
สีออกแบบสว่างสว่างทุกคน มึงแล้วจะเครียดทำไมอ่ะไม่เห็นจะแปลกไม่เห็นจะน่าน่าเกลียดเลย
ข้ากลัว
มันบอกมันกลัวพี่ดูสีผมดิ
พวกเจ้าไปไหน
สีผมมันเปลี่ยนไปแล้วทุกคนเจอปะ
พวกเจ้าไปไหน
ออกสะท้อนแสงนี่พี่
จะมาช่วยข้าเหรอ
จะมาดูว่ามึงเป็นไงบ้างถือให้จะลงไปข้างล่าง
ข้าไม่ให้แล้ว
ไม่เอาสร้อยมึงกูไม่กูไม่เอาแล้วสร้อยมึงมึงมึงกูมึงมึงต้องกลัวกูไม่เอาสร้อยมึงหรอกกูแค่มาดูว่ามึงเป็นไงบ้าง
อืมอืมอืมผมข้าอืมมันเรืองแสง มันสว่าง อืมอืม
โอ้โหผมผมผมมันเรืองแสงเรืองแสงสว่างจิต ผมไม่เอาสร้อยมึงหรอกไม่ต้องกลัวหรอก
ระวังนะเว้ย
ไม่กล้าทำอะไรหรอกมันมันก็รู้กูมีอะไรดี
เจ้าต้นไม้เลย
ใช่ไหมกินมันใส่สร้อยอยู่เดียวปะ
อืม
ต้นไม้ไปเรียน
ทำไมไม่พามาหาข้า ทำไมไม่พาเพื่อนข้ามาข้าคิดถึงมันฮะ
กูไม่ไว้ใจมึงไง กลัวมาเดี๋ยวมึงก็ แบบทำให้ต้นไม้เขวอีกมึงอะ
พวกเจ้าคิดไปเอง ข้าไม่เคยทำอะไรมัน
มึงอยู่กับใครอะ
ข้าไม่มีใคร ข้ามีแค่เจ้าต้นไม้ ที่เป็นเพื่อนข้า พ่อแม่มันสั่งให้ข้าดูแลมัน ทำไมพวกเจ้าไม่เชื่อข้าฮะ
กิด
อืม
กิดทางเป็นที่อยู่มันเนี่ย มีน้ำไหลผ่านด้วยแล้วมึงไม่เข้าไปอยู่ข้างในเหรอ
อืม
ข้าอยู่ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
น้ำเขาที่นอนข้าหมดแล้วเออ
อ๋อแล้วไปนอนไหนมึงอ่ะ
เออข้านอนตามใต้หิน
กิดลงมาได้ปะ ส่งกล้องมาค่อยๆลงมาลองลื่นนะ เหยียบตามสเต็ปมาเนี่ยเป็นขั้นๆเนี่ย แล้วอยู่กับใครเนี่ย
เขาบอกเขาอยู่คนเดียว
ทุกคนดู มันแบบสีผมมันเปลี่ยนไปทุกคนนะ แล้วก็มันบอกว่าที่นอนมันนอนไม่ได้แล้วทุกคนเนื่องจาก ฝนตกแล้วทำให้น้ำตกไหลลงมาเข้าที่นอนมันหมดเลย มันเจอไหม ระวังที่ระวังระวังลื่นหินมันลื่นมากเลย คนเจอปะ นี่เป็นที่อยู่ของมันนะทุกคน
เนี่ยเหรอ
อืม
มันไม่นอนโพรงไม้นั่นเหรอ
ข้างในมีมีช่องอยู่ใช่ข้างในมีช่องอยู่เจอปะ
อ่าฮะ
ช่องนี้สามารถเข้าไปนอนได้ ข้างในมันเข้าไปแต่ว่าน้ำมันเข้าไปข้างในมั้ง ฝนตก ยังอยู่เจอมันอยู่ใต้พงไม้เจอปะ
อืม
โอเค ไหนสร้อยมึงอยู่ไหน โอ้ยทุกคนมันใส่สร้อยไว้อยู่เจอปะ มันใส่สร้อยไว้อยู่นะ
ข้าไม่ให้
กูไม่เอาหรอกไม่ต้องกลัวหรอกของมึงกูไม่เอาหรอกของที่เป็นอาถรรพ์
ข้าเคยคุยกับเจ้าแล้วเจ้าไม่ยอมรับ
มันเป็นอาถรรพ์ไงสร้อยมึงอะมึงรู้ตัวเปล่า เป็นอาถรรพ์รู้ตัวป่ะเนี่ยมึงอะ
ไม่รู้
มึงคิดว่า สร้อยนั้นปกติไหม
ไม่น่าจะปกติ
กูว่ามีของอะไรสักอย่างในตัวสร้อยอะที่เป็นคำสาปหรือเปล่านะ
ข้าได้มัน
อืม
ข้าอยากจะไปไหนข้าก็ไป
ไม่คือดิ ไหนเอาเอาให้กูดูสร้อยมึงหน่อยดิขอดูใกล้ๆหน่อย ขอดูหน่อย
เฮ้ย เอาเลย
กูแค่ขอดูเฉยๆ มึงลองดีเหรอ
มันต้องรีบถอดเลยนะ มันกลัวนะ
จะให้ไม่ให้ ขอดูเฉยๆจะตายไหม ผมไม่เอาสร้อยของมึงอะ
อ๋อ
ดูดิ
ข้ามา อย่าออกไปไม่ให้
กูไม่เอาหรอกนะ กินซูมดิ เนี่ยตอนที่มันบอกมันใส่แล้วมันทำให้สีผมมันเปลี่ยนแต่จริงนะทุกคนสีมันแบบ ผมมันดูแบบสะอาดขึ้นอะ สะอาดขึ้นแล้วดูสะท้อนแสงออกมาแบบว่าเห็นชัดมากเลยพี่ ตอนแรกผมมันจะสกปรกแล้วก็ค่อนข้างจะมอมแมมนะ ตอนนี้ผมมันเริ่มสะอาดขึ้นแล้วก็ดูสว่างสว่างขึ้น เอาไป มึงแน่ใจพอสร้อยอะ
ข้ามั่นใจ พอข้าใส่มัน ไม่ถึง ชั่วโมง มันก็เริ่ม ทำให้ผมข้าเปลี่ยนเอ๊ะ เอ๊ะ
เอาไป ไม่เอาคำสั่งมึง
มันไม่ใช่คำสาป มันคือของวิเศษ มันคือพลัง ที่ข้าได้รับจากตัวที่นี้
มึงอย่างงมงาย มันเป็นอย่างนี้เพราะสมบัติที่มึงขโมยมานั่นแหละมันเป็นอย่างนี้เพราะสมบัติมึงรู้ตัวเปล่า
ข้าไม่กลัว
ไม่กลัว ไม่กลัวแล้วแต่นะ เดี๋ยวว่างกูพาต้นไม้มาเที่ยวหามึง
นะ อย่าพูดนะ
แต่กูไม่บอกเมื่อไหร่นะกูแค่บอกว่างๆมึงไม่ต้องรอ มึงรอไม่ได้มึงต้องรอ แค่นั้นแหละ แต่ไม่ได้อีก มัน ไม่รู้ว่าโดนสมบัติชีวิตครอบงำหรือเปล่านะคนตอนเนี้ย เพราะดูมันแบบว่างมงายมากอะ มึงอย่ามาเสีย สติเพราะสร้อยเส้นนี้แล้วกันนะไอตัวประหลาดบอกให้
กลัว
แล้วแต่มึงนะ ทุกคน มันงมงายมันหลงสร้อยเส้นนี้มากคิดไม้กันนี่มั้ย เออใจนี่พังคูอะ มีต้องเราเราไปเวฟทุกของร้าน มึงไปไหน
ไปแล้วมาข้างล่าง
ไหน
เรื่องข้า
มันกลัวเราเอาสร้อยมันไปปะ
กูไม่เอาสร้อยมึงอะตัวประหลาดดูทุกคนดูผมนะมันผมมันสะท้อนแสงใช่ปะ สะท้อนแสงออกมาหมดแบบ ทำให้แบบว่าสว่างไสวมากขึ้นนะทุกคน
มันทำให้ข้ารู้สึกมีพลัง
มึงเอาจากไหนเนี่ยสร้อยชั้นเนี่ยเอาจากไหนมา
มันคือฉันฉันเก็บได้
กูถามหน่อย อะไรนะ
ฉันได้มันมา
มันจะไปเอาของคนอื่นมา
มึงได้มาง่ายๆขนาดเลยเหรอของดีๆอย่างเงี้ย ไปขโมยใครมา
มนุษย์โง่ๆพวกเจ้าไม่มาเข้าใจ
มึงไปขโมยใครมา กูถามก่อน มึงไปขโมยของใครมา ของคนป่าหรือเปล่า
ข้าไม่ได้ขโมย มันคือสมบัติที่ข้าเก็บไว้ให้ จะให้เจ้า เจ้าไม่เอา
กูไม่กล้ารับหรอกสมบัติเถื่อนของมึงเนี่ย ไม่มีที่มาที่ไป อยู่ไปไหน ทุกคนมันกลับไปที่ที่ถ้ำมันแน่ที่มันอยู่แน่เลย อะไรของมันวะ มันแบบมันบ้ามากเลยสมบัติชิ้นนั้นมันแบบงมงาย มึงไปไหนของมึงเนี่ย
ไปพ้น
ไปแล้วโดนครอบงำด้วยสมบัติชิ้นนี้ละ สร้อยคอทำให้มันดู
ร้อนแบบ
มั่นใจขึ้นนะดูมั่นใจว่ามันจะ มีอำนาจหรือเปล่า มึงเหมือนมึงเหมือนมึงเสียสตินะตัวประหลาดเหมือนมึงไม่ปกติตอนเนี้ย เป็นเอามากก็คิด เป็นเอามากครับทุกคน
ว่ามันบ้า มันหวังบ้าแน่
ใช่ ตัวประหลาดมึงรู้ป่ะมึงสมบัติจะพามึงบ้าเนี่ย คิดพี่กอนที่ลงไปข้างล่างพี่ลงไปดูมันเลย แล้วมึงขอกูขอ เข้าดูข้างล่างได้ไหมมึงมีอะไรมากมายกว่านี้ป่ะมึงไปขโมยใครของใครมาหรือเปล่า
ไปก็คืน อะไร
อย่าตุกติกนะเว้ย
มึงลงไปข้างล่างดิอยากรู้ว่ามึงอยู่ไงวะอยากรู้ว่าที่อยู่มึงอยู่ไหนวะที่นอนมึงอะ
โอน ข้าไม่ได้ว่า อยากไปก็เชิญ
กูไม่อยากเข้าไปหรอกที่อยากรู้ว่ามึงนอนยังไงนอนในพงไม้นี่หรอ
ข้าน้อยทุกที่
เพราะว่าพงไม้เพราะว่าพงไม้ก็กว้างมากนะ
เขาอยู่อมตะ
ไปไปไปนะมากก็เอามาตรงมาตาทุกคนนะ
ลงไปดิ
เดี๋ยวระวังมันล่อมึงล้ม
มึงลงก่อนดิกูไม่กล้าลงคนเดียว เฮ้ยอะไร มึงจะบ้ากูนะเฮียมีดดิ
อืม
มีอาคมมา มึงลองดีเหรอ ทำไมมึงมีสร้อยมึงดูมึงดูขลังขึ้นหรือไง ฮะ มีสร้อยมึงดูแบบกล้าทำนู่นทำนี่หรือไง ดูมา มีมา มึงลองดีใช่ไหม ฮะ มึงอยากเจอน้องต้นไม้อยู่ไหม มึงยังอยากเจอต้นไม้อยู่ไหมกูถามหน่อย
มันมีดออกมาเลย
ลองดีมากเลยมึงอะ ทำไมมีสร้อยมึงดูจะจะเก่งขึ้นหรือว่าไง กูไม่กลัวหรอกอย่างมึงอะ เมื่อกี้มึงจับแข่งกูทำไม
ก็แค่จะถ่าย
เริ่มบ้าเริ่มบ้าสมบัติแล้ว ลงมาลงมามึงอะ
เอา
ไหนที่นอนอยู่ไหนลองเข้าไปดิ
มันจะต้องรู้ ได้อยู่ก็ได้
อืมอืม
ว่ามันนอนในพงไม้แน่เลย
บ้า
ทุกคน ผมใจแค่จะมาเยี่ยมมันเฉยแต่ว่ามันดูพฤติกรรมแปลกๆนะเหมือนแบบ มันได้สร้อยคอดูแบบว่าดูมันตัวเองแบบว่า สดใสร่าเริงแล้วก็เป็นตัวเป็นแบบว่าไม่งั้น เป็นตัวเองก็ไม่เชิงทุกคนเหมือนแบบมัน มันดูแบบสดใสเกินไปเหมือนคนบ้าทุกคน
ออกไป ออกไป
อะไร
เขาไม่ต้อง
กูมาเยี่ยมมึง
พวกมนุษย์หน้าโง่
อ้าวเจนบอกว่ากูน่าโง่เว้ย ตัวประหลาดมึงมึงไม่โรคจิตปะเนี่ยฮะมึงเริ่มมึงเริ่มเป็นเป็นบ้าแล้วเหรอ
ไปในห้องมันแล้ว
หลบแล้วกินหลบแล้ว หลบแล้ว เขาช่องหินแล้วกินไปไหนวะ เอากล้องมาดิ ทุกคนมันหนีไปไหนวะ มันจะเข้าซอกหินไปไหนวะทุกคนหาไม่เจอละ จบละ เจอปะ
ไม่เจอ
เอ้าไปไหนวะ
โอ้ยอย่างนี้
ทุกคนสรุปคือมันไม่ปกตินะทุกคน มันได้สร้อยเส้นนั้นไปมันรู้สึกมันเหมือนแบบมันดูมันทำให้ตัวตัวมันแบบเปลี่ยนไปอะ ไม่กลัวเลยนะทุกคนนะเหมือนมันไม่กลัวผมละ ไอ้ตัวประหลาด เมื่อกี้ก่อนไปมันบอกให้พวกกูกลับไปใช่ป่ะ
อืมมันไม่ต้อนรับพวกเรา
ไอ้ตัวประหลาด เนี่ยวะ เอ้า เมื่อกี้ยังอยู่อย่างนี้ทุกคนนะตรงเนี้ยเนี่ย แล้วก็หายไปเลย งอมาดิ มึงนี่นะได้สร้อยปุ๊บทำเหมือนตัวเองแบบเก่งขึ้น
ตรงนี้ก็ไม่มีโพรง
มึงก็ลองดีกูฮะ
ตรงนี้ก็ไม่มีรูซอกหินเลยอะไรพิเศษเลย
มันหายไปไหนวะ อย่าบอกมันใช้สร้อยอะ พี่พอบอกว่าสร้อยมันสามารถพาไปไหนก็ได้ งงกับมันมากมันใช้มันต้องมีคาถาท่องสักอย่างมันถึงไปได้นะเพราะฉะนั้นผมมาอยู่กับผมหนึ่งคืนอะ มันก็ไม่มีท่าทีจะมีของวิเศษอะไรในสร้อยนั้นนะทุกคนนะหรือว่าผมไม่รู้จักการใช้มัน ผมอาจจะไม่รู้จักวิธีการใช้ของสร้อยเส้นนั้นนะแต่ว่ามันรู้ มันบอกว่าเอาไปไหนก็ได้พาไปไหนก็ได้มันใช่เหรอ ผมไม่เชื่อนะ แต่ตอนเนี้ยมันหายไปไหนก่อน เอาไอเดียกิดรอก่อนไหม
นั่งรอดูกันสักพักคือมันออก
จบแล้ว อยู่ไหนวะ โผล่มาข้างหลังนี่จบนะ โอเคเดี๋ยวนั่งรอไปก่อนนะทุกคน ไม่รู้จะออกมาทางไหนทุกคนแต่ว่าตอนนี้สับสนอยู่ว่ามันหายไปไหน เมื่อกี้ยังอยู่นี้อยู่เลยแต่มาหายไปเฉยเลยทุกคน กิดกลับเถอะ
เออตอนนี้ก็รอไปสักพักก็ยังไม่เห็นมันออกมาเลย
ใช่รอเกือบสิบห้ายี่สิบนาทีแล้วยังไม่ออกเลยไป ทุกคนเดี๋ยวผมจะ ขอตัวปิดคลิปแล้วกลับก่อนเพราะว่า ผมคิดว่ามันเปลี่ยนไปมากนะหลังจากที่มันได้สร้อยไปไม่รู้เป็นเพราะอำนาจของสร้อยทำให้มันให้มั่นใจแบบว่า มันไม่กลัวไม่เกรงอะไรสักอย่างเลยตอนเนี้ย อ่ะ ดูขึ้นเลยแป๊บนึง แต่ตอนนี้ไม่รู้มันใช้สร้อยอะไปอีกที่หรือเปล่า เพราะว่า มันบอกว่าสร้อยอะสามารถพาไปไหนก็ได้สร้อยล่องหนนะทุกคนสร้อยข้ามมิติ ไม่รู้มันเพ้อหรือว่าเรื่องจริงนะแต่ว่าตอนนี้มันหายตัวไปแล้ว พร้อมกับสร้อยเส้นนั้น ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันใช้ ของจากมันใช้มันใช้เอ่อเวทมนต์จากสร้อยเส้นนั้น หรือว่าเป็นเพราะมันมีช่องทางที่มันไปได้ หรือว่ามันซ่อนตัวอยู่ละแวกนี้ซึ่งเราไม่รู้จากช่องทางของมัน ก็มีส่วนเป็นไปได้ นะได้ยินเสียงไหมเนี่ยมันต้องอยู่ไม่ไกลแต่ว่ามันซ่อนตัวอยู่ มันบอกเราออกไปกลับไปมันบอกว่าให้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 พวกเรากลับไปไม่ต้องยุ่งกับมันบอกเงี้ย มันบอกว่าถ้าจะมาก็เอาต้นไม้มาด้วยทุกคนพาต้นไม้มากับเรา ซึ่งมันอยากเจอแค่ต้นไม้ไม่อยากเจอเรา งั้นก็ฝันไปทุกคนนะมึงก็ฝันไปแล้วมึงได้เจอต้นไม้อะถ้ามึงยังไม่คุยดีกูอะ ถ้ามึงยังจะมี การต่อต้านหรือว่าทำตัวเหมือนตัวเองเก่งกับกูนะ ก็ระวังตัวให้ดีไอ้ตัวประหลาดกูฝากไว้ก่อน ไปคิดกลับ ไป